สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่ สิบ กุมภาเป็นวันพฤหัส
สิบ
เนาะก็ วันนี้เราจะเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะเข้ามาอยู่ก็ต้องเอาฤกษ์เอาชัยไปไหว้ศาลพระพรหมก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาไหว้เจ้าที่ที่บ้านนะครับจะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมก็ ไปถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำ จริงๆบรรยากาศแบบในหมู่บ้านมันก็ดีนะมันก็เป็นบ้านสไตล์แบบมันเป็นโครงการมหาชนนะข้อดีก็คือมันค่อนข้างมีแบบ facility ที่แบบ จัดว่าดีเลยแหละ มีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำมีสนามบาสสนามเด็กเล่นนะแล้วก็มี security ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ตัดสินใจซื้อ โครงการ ของมหาชนนะครับผม นะฮะวันนี้เราก็จะได้เข้ามาอยู่แล้วทีหลังจากที่เราตกแต่งบ้านกันไปกี่เดือน เราจองบ้านไปรู้สึกจะจองเมื่อเดือนมิถุนาที่แล้วเนาะ ไม่มิถุนาปีที่แล้วเราจะจองบ้านแล้วก็ช่วง ปลายปีบ้านเสร็จรับโอนนะครับผม
เราเริ่มแต่ง
เริ่มแต่งเดือน
แต่สั่งอะธันวา
เริ่มสั่งของอ่ะตั้งแต่ตั้งแต่ธันวาพฤศจิกาธันวาก็เริ่มสั่งของแล้ว เนาะแล้วก็ทีนี้ก็ยาวไปเรื่อยเลยแต่งมาจนนี่ก็กุมภา นะครับก็เพิ่งจะได้เข้าอยู่
แล้วก็เดี๋ยวแต่งไปอีกเรื่อย
ก็แต่งอีกเรื่อยๆนะครับผมนี่อยากจะพาไปดูในตัวของสนามเด็กเล่นเพราะว่าตัวสนามเด็กเล่นของเขาอะ
Okay.
วันนั้นลูกมาเล่นแล้วลูกชอบชอบสวัสดีครับ ลูกชอบมากสนามเด็กเล่น นี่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 เห็นไหมเนี่ยอย่างที่เราดูไว้เนาะมันก็จะชอบอะไรแบบนี้แหละ ก็เป็นข้อดีของโครงการมหาชน อันนู้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำ อืมมีสระว่ายน้ำด้วย แล้วก็มีฟิตเนสอยู่ตรงนู้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปไหว้ พระพรหมก่อน
Don't lie to me, all I want's the truth inside of me. I think I'm losing you. Who you trying to be? What you trying to prove? Not the person I knew, I knew, no. Damn, all I get is a text. Now you don't want the love and all you want
ก็เมื่อกี้เราไหว้พระพรหมเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะมา ไหว้ที่บ้านต่อ นะครับ เดี๋ยวไหว้ที่บ้านเสร็จเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูในบ้านคร่าวๆสักรอบนึงก่อนแต่ว่าก็ต้องบอกตามตรงว่ายังทำไม่เสร็จยังแต่งไม่เสร็จนะเพราะว่าวันที่เราถ่ายทำกันเนี่ยเดี๋ยวจะมีเฟอร์นิเจอร์พวกชุดห้องทำงานอะไรมาส่งพวกโต๊ะทำงานมาส่ง เนาะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสวนในบ้านเนี่ยเราก็รับบทคนสวนนะครับดูแลเองมาตลอดนะช่วงเวลาแบบ ที่โอนแล้วนะก็เข้ามาดู ก็ด้วยความที่เป็นบ้านจัดสรรเนาะบ้านโครงการอันนี้เนาะเราก็เลยแบบ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ตั้งอันนี้นะแม่นุกเนาะไม่ได้ตั้งศาลแต่เป็นโครงการที่น่าอยู่มากนะบอกเลย แล้วรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นโครงการมหาชนโครงการ แรกที่มาลงในตัวจังหวัด Phitsanulok เป็นความตั้งใจมากเลยในการซื้อเพราะว่า สมัยก่อนเนาะเวลาเราเข้าไปที่กรุงเทพเนาะแล้วเราก็ไปหาแบบบ้านญาติบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ในโครงการมหาชนอะสิ่งที่เราสัมผัสได้คือความแบบ ความมีมาตรฐานของเขาอะไรเงี้ยในเรื่องของระเบียบในเรื่องของนโยบายการดูแลต่างๆที่มันมีความแบบเป็นรูปธรรมชัดเจนนะก็เลยค่อนข้างแบบชอบมากแล้วพอวันหนึ่งแบบมาตั้งที่ Phitsanulok ปุ๊บมีโอกาสก็เลย จัดซะเลยหนึ่งหลัง โอเค
I don't care about an argument, I'll still be here tomorrow.
ก็วันนี้ก็ได้ทำการไหว้พระพรหมเนาะแล้วก็ไหว้เจ้าที่ที่บ้านเรียบร้อยนะก็เป็นการบอกกล่าวในเรื่องของความเชื่อนะครับว่าจะเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้แล้วนะก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจเป็นที่พักกายพักใจเป็น สถานที่ที่เต็มไปด้วยความสุขอะไรอย่างเงี้ยตลอดช่วงชีวิตของเรานะเพราะว่า ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นี่ในชีวิตนี้นี่ก็ซื้อบ้านมาน่าจะหลังนี้น่าจะเป็นหลังที่เอ่อ น่าจะหลังที่สามหลังที่สี่แล้วเนาะแล้วก็คิดว่าคงไม่ย้ายละนะก็โตตามไซส์พอวันหนึ่งที่เรามีครอบครัวใหญ่ขึ้นนะก็ต้องการอะไรที่มันแบบมีสเปซมากขึ้นนะตอนแรกเราก็อยู่เป็นห้องธรรมดาเริ่มมาเคยลองซื้อคอนโดเคยมาเป็นซื้อเป็นตึกเป็นทาวน์โฮมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปอยู่ตึกอาคารพาณิชย์พัฒใหญ่เนาะ แล้วก็มาขยับขยายเป็นบ้านเดี่ยวเพราะว่าเรามีลูกสองคน เพราะตอนนี้มีลูกคนแรกนะพี่นาราเนี่ยตอนที่อยู่ตึกอ่ะมันก็ยังมีสเปซมากพอแต่พอ พอเริ่มมีสองคนปุ๊บตึกนี่วิ่งกันชนแบบเละเทะหมดเลยเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจแบบ ซื้อดีกว่าโอเคก็ต้องบอกก่อนว่าการสไตล์การแต่งบ้านหลังนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการ ไปดูของบ้านของโครงการตัวอย่างในหลายๆจังหวัดนะที่เราไปขอรูปเขามาดูนะแล้วก็ดูวิธีการตกแต่งเขาว่าเขาทำอะไรกันยังไงบ้างเนาะแล้วก็จัดการตกแต่งตามซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ยทางภรรยาของผมเขาก็จะเป็นคนเลือกจัดสรรทั้งหมดเลยนะก็เริ่มตั้งแต่
Okay.
นี่ห้องนั่งเล่นห้องโซฟาต่างๆอันนี้สำคัญมากย้ายมาจากบ้านหลังเก่าจะเป็นพวก ถ้วยรางวัลต่างๆเนาะสมัยแข่งรถนะครับผมนู่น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 คันนู้นคันนู้นคันนู้นที่เคยพาไปได้แชมป์ประจำปีนี่จะเป็น โล่รางวัลแชมป์ประจำปีนะครับผมเราก็ทำการย้ายกลับมาหมดเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นสเปซไว้สำหรับ นั่งดูต้องบอกก่อนนี่ยังแต่งไม่เสร็จนะเดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะพาไปดูความภูมิใจของภรรยาผม นี่ความภูมิใจของแม่นุก ตาดานต้องบอกก่อนว่าแม่นุกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เข้าครัวทำกับข้าวเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องการออกแบบเคาน์เตอร์ครัวนั้นเขาได้ทำการใส่เต็มทุกฟังก์ชัน <laughs> คืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ชอบนะอันนี้ห้องนอนคุณยาย ห้องเก็บของแต่ไปดูข้างบนกัน จะมาดูความเรียบร้อยด้วยเพราะเมื่อวานให้ช่างเขาเข้ามาดูแลติดตั้งพวกจุกจิกจิปาถะต่างๆแล้วยังไม่ได้เข้ามาดูเลยความเรียบร้อยต่างๆ ไปดูห้องทำงานหน่อยสิ อันนี้ห้องทำงานก็ เรียบร้อยดีเนาะเพราะเดี๋ยววันเนี้ยวันที่เราถ่ายวิดีโอกันเนี่ยเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเดี๋ยวจะมีโต๊ะทำงานมีโซฟา มีต้นไม้อะไรมาลง นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ อันนี้ผมผมตั้งใจว่าจะใช้ตรงนี้เป็นห้องทำงานด้วยแล้วก็จะใช้เป็นเหมือนห้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็น hobby อะเป็นเหมือนแบบพวกงานอดิเรกเป็นของเล่นอะไรเงี้ยจะมีกีตงกีตาร์เดี๋ยวจะมีพวกโมเดลต่างๆมาใส่โมเดลรถโมเดลกันดั้มอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเอามาใส่ เข้าตู้โชว์ให้เรียบร้อยเนาะอันนี้ก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีอันนี้ก็ ห้องนอน นะครับผม ห้องนอนก็ใส่เตียงเพราะว่าเรามีลูกสองคนเนาะเราก็เลยตั้งใจแบบว่าเอามานอนห้องเดียวกันหมดเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นสเปซที่ หัวเตียงเตียงทุกอย่างคือแม่นุกจะเป็นคนเลือกมาหมดเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกชั้นชุดทีวีของแก แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นบรรดาลูกสาวของแม่นุก บรรดาของลูกสาวแม่นุกซึ่งเราจะไม่ค่อยอยากถามเรื่องราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะทะเลาะกันซะเปล่าๆผู้ชายเนี่ยเขาก็จะแต่งรถใช่ไหมส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะซื้อกระเป๋าอันนี้จะเป็นของแบบคู่กันเลย Walk in closet อันนี้ก็ มาเก็บงานดูตรวจรับงานเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ ถือว่าสวยเลยนะใช้ได้เลยเดี๋ยวต้องรอทยอยย้ายของเข้ามาอันนี้เป็นพวกกล่อง เก็บนาฬิกาต่างๆนะครับผมไหนขอจ้าเออันนี้หน่อย อันนี้ก็ห้องน้ำนี่ก็แม่นุกก็เป็นคนเลือกสุขภัณฑ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอ่างต่างๆแล้วจะเป็นพวก shower จุกจิกจิปาถะ พวกนี้ก็ ค่อนข้างออกแบบมาได้ดีสำหรับตัวที่เป็น Master Bedroom นะผมว่าห้องน้ำประมาณนี้กำลัง work กำลังดีเลยแหละ
Okay.
เนาะเพราะว่าแน่นอนเวลาคนมีบ้านแล้วอ่ะ อ่างน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรอยากใส่โดยรวมก็ถือว่าแบบยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะก็คิดว่า ปีนี้จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะน่าจะเสร็จ น่าจะเสร็จช่วงปีนี้แหละเพราะจริงๆถ้าตามแผนแล้วอ่ะตัวโรงรถอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็ตั้งใจที่จะ กั้นกั้นตัวกระจกด้วยนะสำหรับโรงรถนะอย่างว่านะคนมีรถ เวลาที่คนคนมีรถคนสะสมรถอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยากแบบเก็บไว้นะครับผม เก็บรถไปในโรงรถมันจะได้ไม่เลอะเทอะ ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเนาะของแบบในช่วงชีวิตนะฮะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ่ายเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำดีๆนะเพราะว่า ก็จะเข้ามาอยู่วันนี้วันแรกก็เลยต้องแบบถ่ายเก็บไว้สักหน่อยเนาะแล้วก็เผื่อในอนาคตอะไรจะตกแต่งอะไรเพิ่มก็เดี๋ยวจะถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำได้เลยเพราะจุดประสงค์ของช่องช่องนี้คือต้องการจะถ่ายเก็บเรื่องราวของตัวเองเอาไว้นะเผื่ออนาคตเราจะได้ย้อนกลับมาดูนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตเรานี่มันก็มีอะไรดีๆนะครับผมเกิดเรื่องดีๆขึ้นในชีวิตเยอะเหมือนกันเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะแล้วก็โปรเจกต์รถคันนี้ฝากติดตามต่อด้วยนะครับเดี๋ยวกำลังไล่เก็บไปเนาะล่าสุดนี่ผ้าเบรกอยู่ในนู้นผ้าเบรกอยู่ในรถตู้ เสร็จแล้ว ผ้าเบรกอยู่ในรถตู้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอใส่ผ้าเบรกเนาะแล้วก็เดี๋ยวน่าจะเป็นช่วง เดือนหน้าหรือปลายเดือนนี้อาจจะมีวิ่งเข้ากรุงเทพไปจัดท่อสแตนเอ่อท่อไทเทเนียมสักหน่อยนะไม่เอาสแตนเลสอยากใส่ไทเทเนียมเพราะว่าวันนั้นไปลองฟังเสียงมาแล้วว่าตัวท่อสแตนเลสกับไทเทเนียมเนี่ยไทเทเนียมมันจะมีความหวานหูมากกว่าก็เดี๋ยวจะไปจัดท่อไทเทเนียมมาใส่ชุดนี้นะเป็นระบบ full system ก็ฝากติดตามด้วยนะถ้าอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วก็ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามเอาไว้เผื่อเวลามีเรื่องราวอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันไปก่อนนะขอบคุณครับ